สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวัน เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มีบริการส่งด่วน Ems นะครับ แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วงถึงมือแน่นอนนะครับ หากพี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าว หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับ จี้เข็มกลัดโบราณเขียวส่องดิบ ประดับด้วยเพชรกุหลาบ แปด เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบสี่ เค น้ำหนักรวม ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง กรัม ราคา สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาทครับ จี้ชิ้นนี้นะครับ เป็นงานโบราณแท้ๆเลยนะครับ อายุค่อนข้างเก่ามากนะครับ ชิ้นนี้นะครับ หายากนะครับ งานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เพชรตรงกลางเป็นเพชรกุหลาบนะครับ สวยงามนะครับ เป็นงานโบราณ แต่ว่าเพชรเขายังขาวสะอาดเล่นไฟดีนะครับ ไม่เหลืองแน่นอนนะครับ เขียวส่องแท้นะครับ เขียวส่องดิบทุกเม็ดนะครับ สีที่เห็นเนี่ยเป็นสีธรรมชาติ สีดิบๆเขาเลยนะครับ ไม่ผ่านการเผา ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพมานะครับ เขียวส่องพลอยดิบเนี่ย เป็นพลอยที่มีมูลค่าสูงนะครับ เนื่องจากเป็นสีแท้ๆของเขานะครับ เขียวส่องดิบเจียในมาหลายทรงนะครับ มีทั้งสี่เหลี่ยม เจียกลม หยดน้ำมีหมดนะครับ สีเขียวสดใสดีนะครับ ให้ดูทุกเม็ดนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ เป็นสีสันแท้ๆเขาเลยนะครับ ไม่ผ่านการเผานะครับ ดีไซน์เป็นต้นมะพร้าวสวยงามมากนะครับ ลวดลายของใบไม้เนี่ยคมชัดเด่นดีนะครับ เป็นงานเก่าที่ปราณีตนะครับ ช่างจิวเวลรี่ฝีมือดีมากนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ จี้ชิ้นนี้นะครับ ให้เทียบกับขนาดเหรียญสิบนะครับ สังเกตว่าเขาใหญ่มากจริงๆนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำหนักเขานะครับ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะครับ น้ำหนักเขา ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง กรัมนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากเป็นงานเก่างานโบราณงานเก่ามากๆนะครับ ชิ้นนี้นะครับ สามารถทำความสะอาดชุบล้างใหม่ได้หมดนะครับ เขาจะกลับมาสวยงามเหมือนงานใหม่แน่นอนนะครับ มั่นใจ confirm เลยนะครับ พี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้ทำอะไรบ้างนะครับ ชุบล้างหรือเคลือบได้หมดนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวเข็มอยู่ในสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ จี้ชิ้นนี้สามารถใส่เป็นสร้อยได้นะครับ เพราะว่ามีช่องเอาสร้อยใส่ได้อยู่นะครับ ใช้งานได้สองแบบนะครับ ให้ดูตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะครับเป็นงานเก่านะครับ เก่ามากนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ สาเหตุที่ไม่ชุบไม่เคลือบใหม่เนี่ย พอพี่ๆบางท่านชอบงานเก่างานเดิมๆนะครับ เขาไม่ซีเรียสเรื่องมีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ บางคนก็ชอบงานเก่าๆนะครับ ก็เลยให้เป็นทางเลือกนะครับ ว่าต้องการให้ทำเหมือนใหม่ไหม หรือต้องการสภาพเดิมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขอให้แจ้งเข้ามานะครับ ชิ้นนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เป็นทั้งจี้ได้ เป็นทั้งสร้อยได้นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ มาพร้อมกับใบเซอร์นะครับ ว่าเป็นเขียวส่องดิบแท้ๆนะครับ นี่นะครับ sapphire ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ เขียวส่องนะครับ ประเทศไทยนะครับ น้ำหนักตรงนะครับ ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง กรัมนะครับ คอมเมนต์ unheat นะครับ คือไม่เผานะครับ เป็นพลอยดิบนะครับ สีแท้ๆของพลอยเลยนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ ใส่เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนชิ้นใหม่ยินดีนะครับ ต้องการขายคืนได้หมดนะครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ สินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปนะครับ ยินดีรับคืนหมดนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยู่กทมนัดรับสินค้าได้นะครับ ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าว ตามที่แจ้งไปนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง Ems แบบลงทะเบียนนะครับ มีการรับประกันสินค้า ซึ่งผมเป็นผู้ออกค่ารับประกันนะครับ มั่นใจได้เลยว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องการมาร้านได้นะครับ อยู่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ตามที่แจ้งไปนะครับ พี่ๆเลือกมาวันหนึ่งนะครับ ว่าต้องการเข้ามารับสินค้าวันไหนนะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไม่ตัดสินใจซื้อไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาถามข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ยินดีให้บริการหมดนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ